อ่ะอันนี้เป็นหลักการใหม่นะครับ เอ่อเป็นการหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y นักเรียนอันนี้เลยนะครับจดไปเลยนะ อ่ะ หา สีแดงดีกว่าเนาะจะได้ สีน้ำเงินนะเรียบๆหน่อย หา จุด ตัด แกน x ให้ทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมวงเล็บไว้นะครับ ทำให้ y เป็นศูนย์ ทำยังไงครับอ่ะอันนี้ฟังก์ชันเป็น f x เท่ากับ x บวกสาม f x ก็คือ y นะ y เท่ากับ x บวกสาม ทำให้ y เป็นศูนย์ครับศูนย์เท่ากับ x บวกสาม x บวกสามเท่ากับศูนย์ x เท่ากับ ลบ สามใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วจุดตัดแกน x อยู่ตรงไหนครับ นี่ครับ จุด ตัด แกน x คือ <coughs> คือ x เป็นลบสาม y เป็นศูนย์ โอเคนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้น หา จุด ตัด แกน y ก็ ทำให้ x เป็นศูนย์ ทำยังไงครับ ก็นี่ครับ y เท่ากับ x บวกสาม y ทำให้ x เป็นศูนย์ครับ บวกสาม y เท่ากับสาม เพราะฉะนั้น จุด ตัดแกน y คือ อะไรครับ x เป็นศูนย์ y เป็นสาม เวลาวาดรูปเอาง่ายๆเลยนะครับ x เป็นลบสามนี่นะครับผมนี่เลยนะลบสาม แล้วก็ y เป็นสามตรงนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆ อันเนี้ยสาม โอเคไหม แล้วก็ลากกราฟหากันเอาสีแดงนะเนี่ย ปื๊ดไปอุ้ย ไม่ตรงเอาใหม่ครับ ให้ตรงๆหน่อย ประมาณนี้เนาะเออ เลื่อนเส้นตัดเอา ลบอีกแล้ว ก็เนี่ยครับ เออโอเคนี่นะ อันนี้คือ f x เท่ากับ x บวกสาม โอเคนะครับ เอาจุดตัดอยู่ตรงนี้เห็นไหมโอเค ไม่มีปัญหานะครับอันนี้แล้วนักเรียนเขียนแบบนี้นะครับจุดตัดก็คืออันนี้อะไรครับ x เป็นศูนย์ y เป็น ไม่ใช่สิ x x เป็นลบสาม y เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็ต้องอะไรครับ x เป็นศูนย์ y เป็นสามนะครับแบบนี้โอเค อันนี้คือหลักการการหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ที่ผมอยากให้นักเรียนจำก็คือตรงนี้ครับหาจุดตัดแกน x ให้ y เป็นศูนย์ หาจุดตัดแกน y ให้ x เป็นศูนย์นะครับ ได้จุดตัดแกน x มาพอตครับจุดตัดแกน y มาพอตลากเส้นกราฟครับเพราะอันนี้เป็นกราฟเส้นตรงแน่นอน กราฟเส้นตรง นะครับ ต้องเป็นกำลังหนึ่งเท่านั้นนะ x เป็นกำลังหนึ่งนะครับ